ยถึงตรงใน FC จากระยองอ่านเมนแนวเทศน้อยลูกบางนะเจริญปวดเนอะ หลวงพี่เลยให้ฟังหน่อยละหานใจดูหลวงพี่ให้เครียดเลยนะลืมตาหน่อยยี่ลืมจนโยมอยนะหลวงพี่กลัวผีไหมงุดตึกห้อยงุดห้อยโมห้อยร้องเพลงห้อยสดับคลาระบางรังไม่เป็นเตเป็นผัวเมียกับพระอิตาลีจริงบ่อยไม่จริงสาธุอันนั้นให้ จริงแม่สายรุ่งหน่อยลูกบางเสน่ห์เองเอ้ยเง มาเรียมได้โกนเตียง ดับ ส้มคารพยายตา มันท่าโมปีนาหลวงพี่เจมจุบยี่เจมจุบนายหลวงพี่ให้พรหน่อยครับอยากได้รางวัลที่หนึ่งยี่เล่งตายหน่อยหลวงพี่เล่งตายปันเพื่อน้องนุยนะหลวงพี่เล่งตายไม่ได้เลยอ่ะแล้วทำตาโตหน่อยกี่ท่าหน่อยของครวันอันดับหนึ่งโยมน้องโลกนั่นลินละชโมยตีมันนะ ใครที่แวะเวียนผ่านไปนะขอบคุณโยมแม็กด้วยนะที่ได้ส่งหัวใจอันน่ารักน่ารัก สีส้มมาให้หลวงพี่ด้วยเดี๋ยวหลวงพี่ขออนุญาตกินน้ำก่อนนะโยมปุกกี้นะ เกิดไอกีตาเนาะนุบานสะดอยเบดคุ้งนะขอเสียงโลหน่อยหลวงพี่หลวงพี่ไม่อยากจะทำเสียงโลเท่าไหร่เลยหลวงพี่จำกันได้บอรหน้าโนทิพกระมนนะ What your name นะเราเคยเจอกันด้วยเหรอนะโอ้นะถ้าอันนี้หลวงพี่ขออภัยด้วยเนอะนะบอกหลวงพี่นะเพื่อหลวงพี่จำได้นมัสการพระอียิปยีอียิปทานมัสการยีโนขอบคุณโยมเมกด้วยนะโนได้ส่งมวกมาให้ยีนมัสการไอ้ยีใหญ่เตอตาน้อยหลวงพี่กิทานนะใหญ่เธอตากิทาน เคยออกธุดงค์บ้างไหมคะเคยโยมนะ พูดภาษาเหนือหน่อยค่ะหลวงพี่อีน้องเป็นก้นเหนือกะเจ้าเหนือบะไดกา
โป้โป้ ทิป
นะอุกาเมืองกาหลวงพี่พูดกลางได้ไหมพูดได้นะเพราะขาคายอยู่หาพูดกุยให้ฟังหน่อยมันเจ๊ใหญ่กุยสาธุสวัสดีหลวงพี่
ไอ้ถอดโป้ลุงไม่เห็นว่าโป้ทิป ปิดไว้ปิดไว้มันโป้
บ้านตะเล่แล้วเล่ตังกลางเล่แล้วไก่งองนะจัดโดยจัดเดียสวัสดีหลวงพี่เจริญพรนะสวัสดีใส่หมวกแล้วนึกว่าพระเอกเกาหลีนะขอบคุณโยมพี่ดาดาชลิดาด้วยเนอะสีบายหอยวันนี้โกนครับโยกโยกยี่โกนตรังไหนอ่ะ
อย่าวิ่งนะ อย่าวิ่งวันนี้เจ็บหลายครั้งแล้วเดี๋ยวมันจะ สางหมด นั่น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 
หลวงพี่เป็นคนไทยแท้ไหมหลวงพี่เป็นคนไทยแท้แต่กำเนิดเลยโยมนะหลวงพี่กำเนิดเกิดมาพูดไทยชัดจะบาเชงเลยหลวงพี่ดื่มน้ำไหมดื่มให้โยมลืมนะ เมื่อไรเธอจะกลับมา เมื่อไรนะ ฉันจะได้เจอ จะรอ คอ ย เพียงแต่เธอ นะ និយាយភាសាអង់គ្លេសបានខ្លះ No, I cannot speak English นะโยม รีวิวที่พักหน่อยหลวงพี่ ไม่มีอะไรเตโยม ที่พักนี้ก็ปูผ้าอันหนึ่งและกะหมอนอันเหลืองหน่อยๆ ขอเพลงไม่หน่อยหรอก สาวบางโพหน่อย គេថា หลวงพี่เก่งได้ทุกภาคเลย គេថា หลวงพี่រងាเอง គេថា រងាខ្លះហើយโยมนะ อาตมา หลวงพี่หัวเราะสิบ้าบอ เคยมาวัดอัมพวันไหม อายุเท่าไร อาตมาเคยแต่ขี่รถผ่านโยมเนาะ สีกระสาทเดินดงขอดโยมกนกวันด้วยนะ อยากทายฟังหน่อย นะ ขอบคุณทุกคนทุกท่าน โยมเบมชอบขับรถ ขอบคุณหลายๆ นะ ที่ส่งหัวใจสีชมพู มีใจเหรอ รองเท้าสีชมพูไปไหนแล้ว ข้าไม่เห็นใส่เลย มาแล้ว หลวงพี่มาแต่ไส គេថា สิเอาคุมาต้องดอกน้ำตา นุบ้านอยู่ระเงียเหมือนกันหลวงพี่ เคยมาวัดโพธิ์ท่าตูมไหม เตมันเคยฟังไม่ทัน ขอบคุณโยมพี่กระดามที่แปลว่าปูเหรอ นะ ដល់ត្រង់ណៃ គ្មាន เจริญพรนะโยมเนอะ จากขุขันธ์ ปราสาท เดาคลังนะ លោកបង ក្ដាមที่แปลว่าปู นูนัทพงษ์เนาะ โอ้ เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน อาตมาทำไมเขย่าไปเขย่ามาน้ำมันออกอะ โอ้ หนูสงสัยมันเป็นอะไร หนูคุณนาโยมแอปเปิลเนาะ จ้า โดยเนอะ แมวหลวงพี่ โอ้ ลุงบองไปไหน มานอนข้างนอก លោកបង ច្រៀងកែវររិនหน่อย អាបងភើកើតភង មាត់មកវងមានកែវមួយ បងភើកើតភង មាត់មកវងមានកែវមួយ អាអ្នកគួយចាំគួយចាំកើតភង អាអ្នកតឡងហើយណាកែវ យីណ ដល់ត្រង់ណៃលែ พูดชื่อเพลงหน่อย อันนี้ก็เสียงเพลง อากาศหนาวไหมครับ นมัสการจากขอนแก่นนะครับผม วันก่อนนะครับท่าน ช่วงนี้រងា គេថា หลวงพี่ทางนั้นหนาวไหม គេថា หน้าหนาวปีนี้ ถ้ามาอยู่ หลวงพี่រងាប គេថា រងាហើយโยมนะ ដល់ត្រាហើយ อากาศหนาวไหมครับ หนาวจนโยมที่นี่นะ หนาวมากมายเลย ลูกรอรอ លោកបង ដេក ដេកគីดราม่าตี គេថា យី หลวงพี่ทางนั้นหนาวไหม เสียงหลวงพี่เป็นสะเดยหรือបង ก็เสียงเป็น យី เสียงสะเดยเตโยมเอ้ยนะ แต่อันนี้ซ้อนนะ เขย่าตึกซ้อนนะ ให้มันเข้ากันนะ เนอะ เฮ้ย นะ มาจากโรงเรียนบ้านสวายจีก โอ้ มาจากโรงเรียนบ้านสวายจีกเหรอ ร้องเพลงไปด้วย គេថា หลวงพี่ร้องไม่เป็นเต เบสคุงเนอะ อยู่จังหวัดไหน บุรีรัมย์เนอะ ขอบคุณว่าวชาชา หลวงพี่ใจสิคะ គេថា ใจจะขาดไปร้อนร้อน อยู่จังหวัดไหน บุรีรัมย์ นมัสการหลวงน้อย เจริญพรนะ เจริญไหมจ้า หลวงพี่มาม่าหรือยัง គេថា สวัสดีหลวงพี่บัณฑิต គេថា យីណ ปันทิโตเป็นบัณฑิต ปาโปเป็นบาป อำเภอกระสังเนอะ อยู่พุทไธสง យី ไปละเด้อ ไปใช่เนาะ หลวงพี่อยู่บุรีรัมย์เหรอ แม่นแล้ว ขอกาถาขุนแผนหน่อย គេថា อาตมามีแต่คาถาขุนช้าง គេថា ขุนช้างจังอายก็มีหัวใจเนาะ นมัสการภาษาเขมรหน่อย บรมแปลว่าอะไร บรม ผม อ๋อ FC លោកបង เจริญពរ ให้พรหน่อย อยากให้เจริญเจริญ ตาโตจากស្រុកប្រខូនชัย ចាស់ เจริญពរนะโยมเนอะ ลูกน้องตาโตจัง យី โตត្រង់ไหนโยม ไม่โตหรอก เท่านี้เองนะ โอ้ ชั้นตึกสะดอยสีเขียวๆ លោកបង មិនប្រាប់ទេ No I am ไม่บอก หนูอยู่ประโคนชัย อากาศหนาวเย็นบ่จ้า หนาวเย็นจอน หลวงพี่ไล่ไง គេថាนะ มะเรียมดៃអើយ กราบนมัสการ ขอเลขสามตัว งวดนี้หน่อย ถูกจะไปทำบุญที่วัด